สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนรถไฟนะคะ ที่สวนรถไฟเขาก็จะมีงานเครื่องเล่นค่ะ เขาก็จะมีงานเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาถึง 21 กุมภา66 นี้เท่านั้นนะคะ งานเขาจะจัดอยู่ที่สวนด้านหลังของสวนรถไฟนะคะ สำหรับใครๆที่สนใจถ้าจะมาในงานก็ให้ไปขึ้นรถไฟฟ้านะคะ ถ้ารถใต้ดินให้ไปที่สถานี พหลโยธินนะคะ แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยมาค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยนั่งวินมอไซค์มาอีก 15 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มา BTS นะคะ ก็ให้ไปลงที่สถานี 5 แยกลาดพร้าวนะคะ แล้วเราก็นั่งวินมอไซค์มาเหมือนเดิมค่ะ อย่าไปลงสถานี จตุจักรนะคะทุกคน เพราะว่ามันไกลมากนะคะ ไกลเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูภายในงานกันนะคะว่าเขามีร้านขายของอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งของกินทั้งเครื่องเล่นค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูภายในงานกันเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินมาดูร้านขายของด้านนอกกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อตั๋วเข้าไปด้านในค่ะ ค่าเข้างานของเขานะคะ ค่าตั๋วก็เพียง 15 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าเครื่องเล่นอยู่ที่ราคา 60 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านสถานีมีมันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านปลาหมึกย่างนะคะ ร้านปลาหมึกย่างคุณชูค่ะ ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านยำนะคะ แมงกะพรุน5ชิ้น 20 แซลมอน 3 ชิ้น 20 หอยนางรม 4 ตัว 20 เท่านั้นนะคะ ร้านข้างๆกันก็จะเป็นร้านยำหอยนะคะ ยำใหญ่ 200 ยำเล็ก 100 บาทค่ะ ร้านถัดไปก็จะเป็นร้านมันเบิร์นชีสนะคะ S 50 L 70 XL 80 เท่านั้นค่ะ ร้านเปรี้ยวปากนะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ นี่ค่ะ ร้านข้างข้างกันนะคะ ก็จะเป็นไส้กรอกทอดกรอบนะคะ ไส้กรอกหมู 50 บาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านยำค่ะ ยำน้ำแตกนะคะ ก็จะมีแมงกะพรุนไข่แดงนะคะ ไข่ แดงเค็มนะคะ แล้วก็จะเป็นไก่ยอค่ะ ของเขาก็จะมีเยอะแยะให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะยำแบบไหนนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านกุ้ยช่ายค่ะ ก็มีทั้งทอดทั้งนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ค่ะ เขาขายเพียงกล่องละ10 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะ ร้านขายของด้านนอกก่อนที่เราจะเข้าไปในงานนะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศภายนอกอีกสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันต่อนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อลูกชิ้นนี่แหละค่ะกลับบ้าน เดี๋ยวเรามาดูร้านขายของทางด้านนี้อีกสักแป๊บนะคะ ก็จะเป็นน้ำอัดลมวุ้นนะคะ แล้วก็ปลาหมึกย่างซีฟู้ดทะเลเผาค่ะ ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านขนมครกสิงคโปร์นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไว้ว่า เราจะซื้ออะไรก่อนกลับบ้านนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปดูเครื่องเล่นแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็น่าทานค่ะ ข้าวแต่น้ำแตงโมนะคะ ตอนนี้เราก็มาเข้าแถวซื้อ ticket นะคะ ก็คือซื้อตั๋วเข้าไป ภายในงานด้านในนะคะ ก็แค่ 15 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ไม่รวมกับเครื่องเล่นนะคะ แค่เป็นค่าผ่านประตูเข้าไปเฉยๆนะคะ ถ้าสูงไม่เกิน 95 เซนติเมตรนะคะ เขาก็ให้เข้าฟรีค่ะ เดี๋ยวเราจะ เข้าแถวรอซื้อตั๋วสักครู่นะคะ จุดจำหน่าย ticket อยู่ที่ 60 บาทนะคะ รับเฉพาะเงินสดค่ะ ด้านในเขาก็มีของกินขายด้วยนะคะ ลูกชิ้นไม้ละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะ มีหลายร้านให้เราเลือกได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่นทางด้านนี้กันนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น ไวกิ้งนะคะ ภายในงานคนก็เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะ เขาก็กำลังจะ เล่นกันเลยนะคะไวกิ้ง นี่ค่ะ ก็จะมี เครื่องบินด้วยนะคะ ด้านข้าง เครื่องบินก็จะ คล้ายๆปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเขาก็จะหมุนๆอย่างนี้นะคะ ด้านข้าง ก็จะเป็นทาคาท่านะคะ หมุนๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ เครื่องเล่นอันนี้นะคะ ผึ้งหมุนค่ะ ขึ้นไปถ้าลงมานี่ก็คือเวียนหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆภายในงานนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็น Crazy Wave นะคะ เขาก็จะรอให้คนนั่งเต็มก่อนนะคะ เขาก็จะ เปิดเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นอันนี้ก็จะเป็นแบบหมุนๆนะคะ ก็เล่นแล้วก็สนุกดีนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นปลาหมึกนะคะ ด้านนี้ก็จะมีตักปลาสวยงามนะคะ ไม้ละ10 บาท 3 ไม้20 บาทค่ะ ถ้ากระดาษขาดก็หมดสิทธิ์นะคะ กระป๋องก็ห้ามจุ่มน้ำด้วยนะคะ ถ้าตักได้ก็รับปลาไปเลยค่ะ ทางด้านนี้มียิงธนูด้วยนะคะ ทุกคนฝึกความแม่นยำค่ะ ทางด้านนี้ก็มีเครื่องเล่นนะคะ ทุกคนทาซานนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบหมุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทางด้านนี้กันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดภายในงานของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีโชว์นะคะ พี่เขาก็จะขายาวมากๆเลยนะคะ ตัวสูงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่เขาทักทายเราด้วยนะคะ หลังจากที่เราพาเดินดูเครื่องเล่นด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกมาหาซื้อของกินก่อนกลับกันนะคะ แล้วเราก็หาซื้อของกินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูสองฝั่งที่เราเดินทางกลับนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ เราพบกันคลิปต่อไปค่ะ